สวัสดีค่ะ เด็กๆพี่แพนด้าพามาเรียนรู้ในคลิปที่2ของเรานะคะนักเรียน อย่างที่ครูบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วว่า เดี๋ยววันนี้เราจะมีการจัดกลุ่มของพืชนะคะ อีกเกณฑ์หนึ่งก็คือการจัดตาม การจำแนกตามใบเลี้ยงใช่ไหมคะก็จะมี2กลุ่มด้วยกันก็คือพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และก็พืชที่เป็นใบเลี้ยงคู่เอ๊ะนักเรียนคงงงนะ ใช่ไหมพี่แพนด้า ใบเลี้ยงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ นักเรียนจำได้ไหมตอนที่เราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเราเพาะถั่วเขียวเม็ดถั่วเขียวสีเขียวๆเล็กๆเนี่ย พอเราแช่น้ำ สักคืนหนึ่งเนี่ยก็จะมีสีขาวคือรากงอกออกมาใช่ไหมคะแล้วก็พอมันต้นมันเริ่มโตเนี่ยมันจะมีเจ้าใบอยู่2ใบที่ออกมาจากลำต้น นั่นนะคือใบเลี้ยงใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ มันจะมีใบเลี้ยง2ใบ2ใบก็คือ1คู่ใช่ไหมคะนี่คือพืชใบเลี้ยงคู่ เดี๋ยวคุณครูมาบอก ลักษณะของแต่ละชนิดกัน พืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย เป็นยังไงนะพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยนะคะนักเรียนก็จะมีใบเลี้ยง2ใบ แล้วก็ เราจะเริ่มตั้งแต่รากเลยนะคะรากเนี่ยเขาก็จะมีรากที่ใหญ่ๆจำได้ไหมรากอะไรก็คือจะมีรากแก้วใช่ไหมคะมีรากแก้ว แล้วก็จะมีรากเล็กๆเนี่ยค่ะนักเรียน รากเล็กๆที่ออกมาเนี่ยเรียกรากแขนงใช่ไหมคะแล้วก็ลำต้นเนี่ยเขาก็จะเป็นป้องๆเห็นชัดเจน ส่วนใบนักเรียนดูใบ เดี๋ยวก่อนนักเรียนรู้ไหมนี่อะไร เมื่อกี้ที่แล้วเนี่ยเราดูไปแล้วใช่ไหมคะอันนี้คือต้นต้อยติ่งนักเรียนเห็นใบไหม ใบเขาเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นคล้ายๆอุปกรณ์หาปลาอย่างหนึ่งเห็นไหมคะมีเส้นกลางใบจะดูด้านหลังใบนะเห็นชัดดีเส้นกลางใบนะคะแล้วก็มีเส้นข้างๆที่จะแยกออกมาเป็นแฉกๆเหมือนกับ แหนักเรียนรู้จักแหไหมที่เขาไว้หาปลานะคะในการหว่านหาปลาพวกเนี้ยจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ นักเรียนรู้จักไหมนี่อะไรคะนี่ นี่คือ ส่วนหนึ่งของเจ้าต้นมะม่วงนั่นเองเห็นไหมคะคุณเด็ดใบใหญ่มาเลยจะเห็นชัดเจนอันนี้คะจะมี เส้นกลางใบนะคะจะมีเส้นที่แตกแยกออกไปด้านข้าง นะคะ เป็นเหมือนกับร่างแหนักเรียนดูใกล้ๆเลยนะคะเดี๋ยวครูส่งไปให้ดูตามโต๊ะเลยนะคะเดี๋ยว อันนี้ก็คือจะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เหมือนกันคือต้นมะม่วงนะคะ นักเรียนรู้ไหมนี่อะไร เคยเห็นไหมบ้านใครมีบ้าง อันนี้คือ เจ้า ใบย่านางนั่นเองจะงงใช่ไหมเรียนงงใช่ไหม ที่เขาเอาไปตำๆนะคะได้น้ำเป็นสีเขียวที่เราคั้นออกมาเนี่ย ที่เอาไว้ทำอะไรคะต้มหน่อไม้ย่านาง หรือว่าทำน้ำย่านางสด เอามาทานแก้ร้อนในก็ได้นะคะอันนี้เห็นไหมคะนักเรียนดูอันนี้คือด้านหน้าใบนะคะเป็นแผ่นใบนี่ด้านหลังใบ เห็นไหมคะจะมีเส้นกลางคือเส้นกลางใบแล้วก็จะมีเส้นที่มันแตกแยกออกไปนะคะเหมือนกับแหเลยอันนี้ก็เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เช่นกันนะคะ นักเรียนเคยเห็นไหม ใบอะไรคะโหเป็นเหลี่ยมเลยเคยกินแกงจืดนักเรียนเคยรับประทานแกงจืดไหม อันนี้คือ ใบตำลึงนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นแฉกนะคะดูเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมดูข้างหลังด้านหลังใบเนี่ยจะมีเส้นกลางใบแล้วก็เส้นที่แยกไปคล้ายๆกับแม่น้ำเลยใช่ไหมคล้ายๆกับแหที่แยกแตกออกไปนี่ กับใบก็ลักษณะเป็นขนนะคะนี่เป็นพืชใบเลี้ยงคู่เช่นเดียวกัน นักเรียนเคยเห็นไหม นี่ ตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลย นักเรียนดูก่อนเดี๋ยวคุณครูเฉลยนะคือใบอะไร ก็จะมีเส้นกลางใบจะมีเส้นที่ แยกออกไปด้านข้างนะคะเป็นเหมือนร่างแหเลยเห็นไหมอันนี้เห็นชัดเจนมากอันนี้คือใบของต้นหม่อนนั่นเอง ซึ่งที่เขาเอาไว้เลี้ยง ใบนี้ที่เอาไว้เลี้ยงไหมเนี่ยทำผ้าไหมจำได้ไหม อันนี้ก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่เช่นเดียวกัน นี่เราไปดูพืชใบเลี้ยงเดี่ยวบ้าง ใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไง เจ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนี่ย ส่วนแรกเลยดูนี่นะคะ รู้จักไหมอะไร นี่คือต้นหญ้านั่นเองนี่คือต้นหญ้า ดูข้างล่างเลยเห็นไหมคะ รากเขาจะเป็นกระจุกกระจุกเป็นฝอยใช่ไหมแล้วใบเขาก็จะเรียวยาวเห็นไหมคะใบเรียวยาว แล้วเส้นใบก็จะเป็นเส้นใบที่คู่ขนาน มีอันนี้ให้เห็นชัดเจนเลยนี่ เรียนดูนะคะ รากเขาจะเป็นรากฝอย เป็นกระจุกนะคะใบก็จะเป็นใบที่เรียวยาว แล้วก็เส้นใบก็คู่ขนานกันไป พวกนี้จะมีใบเลี้ยงแค่หนึ่งใบในขณะที่เจ้าพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ย เขาก็จะมี ใบเลี้ยงสองใบใช่ไหมคะแล้วรากเขาก็จะมีทั้งรากแก้วและรากแขนง แล้วก็เส้นใบก็เป็นเส้นใบแบบร่างแห นี่คือข้อต่างนะคะ นักเรียนอีกอย่างหนึ่งนี่รู้ไหมอะไรคะ พี่แพนด้าลบนิดนึง อันนี้ก็คือ ตะไคร้นั่นเองนักเรียนไหนตะไคร้นะคะเห็นไหมคะ ครูไม่ได้ตัดรากมานะครูตัดต้นมาแต่ให้ดูใบใบเขาจะเป็นใบที่เรียวยาวแล้วก็เส้นใบคู่ขนาน อันนี้นะคะนี่คือ หอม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 ค่ะนักเรียน นี่คือใบเตยเห็นไหมใบเตยเนี่ยก็จะเป็นเส้นใบกับเส้นใบแบบเรียวยาวนะคะเป็นพืชใบเลี้ยง เดี่ยวนะคะ ก็จะมีพวกอะไรข้าวนะคะ ข้าวเนี่ยก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันเพราะว่าใบจะเรียวยาว พวกพืชตระกูลข้าวหญ้าต่างๆเนี่ยหรือข้าวโพดใบเตยตะไคร้เนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว อย่างสรุปอีกครั้งหนึ่งพืชที่แบ่งตามใบเลี้ยงเนี่ยจะแบ่งเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่1ใบเลี้ยงเดี่ยว ลักษณะคือจะมีรากเป็นรากฝอยเป็นกระจุกนะคะ ลำต้นเขาเนี่ย ก็จะเป็นป่องๆอย่างนึงคือไผ่เห็นชัดเจนเลยต้นไผ่แล้วก็ใบเรียวแคบนะคะ ถ้ามีดอกก็จะเป็นดอกแบบ ทวีคูณแบบเป็น3นะคะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพืชใบเลี้ยงคู่ใบเลี้ยงคู่เนี่ยรากเขาเนี่ย ก็จะมีสองชนิดก็คือรากแก้วและราก แขนงนะคะลำต้นก็จะ ยาว แล้วแต่ชนิดของพืชนะคะแล้วก็จะมีใบเลี้ยง2ใบ ส่วนใบเขาเนี่ยจะมีเส้นใบที่ เป็นแบบร่างแหนะคะดอกเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบ 4-5 ดอก นี่คือลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่เป็นไงคะ นะการจัดกลุ่มพืชเนี่ยก็มีเกณฑ์2เกณฑ์เห็นไหมคะอันคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นเกณฑ์การใช้ดอกใช่ไหมคะพืชมีดอกกับพืชไร้ดอกส่วนวันนี้ก็เป็นพืชที่ ใช้เกณฑ์ใบเลี้ยงก็คือใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ